สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสองพี่น้องมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้
มาอีกแล้วค่ะมานี่มากินให้เบิ่งอีกแล้ว
เห็นมาเนาะ อ้าวพี่เส้นไปมีอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เรามีเมนูก้อยกุ้งนะคะ
แม่นจ้ะที่แรกก็กุ้งเต้นละค่ะมันตายแล้วนะ
ก้อยกุ้ง
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
พูดละ
เนี่ยพุ่นน่ะ
บอกไม่อย่างไรมันสิบ่ได้กินเอา
เออเนาะ
<laughs> นี่ก็เป็นผักของเราแล้วค่ะ
มีผักลวกผักกันจองดอกนะคะบักเขือบักแตงแล้วก็ผักชีหอมต้นหอมมะเขือนะคะ
แมน
อันนี้ก็ผักดองแล้วก็
กับแก้ม
แมนอันนี้ก็หอยหน้าตุ่มนะคะเอ้ยหอยขมนะคะ
หอยขูหอยขัวเออเขาเอิ้นหอยขัว
ที่ไปคั่วมานั่นแหละแมนหอยเขาไง ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกค่ะ
มาแล้วก็ข้าวเหนียวมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวนะคะมื้อนี้ซื้อข้าว
รู้สึกว่าแนวกินหลายเนาะ
เออสิกินหยังบัดเอากินก้อยกุ้งนี่ล่ะ
สิกินอีหยังรู้บ่นี่พี่น้องมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง เนี่ยค่ะ
พี่กี้ก็เต้นอยู่เด้
โอ้ กัดปากกับคอง เนี่ย
พี่น้อง
ไม่จิ้มหอย
ตุ๋ย
เมื่อกี้มันเต้นตุ๊กเต้นตุ๊กเต้นอยู่ค่ะ เอามักหน้าบีบอุ้ย มันล่ะ
จอเต็ม
ชอบเต้นมันตายเนาะ
ตายเลย
ซื้อกุ้งมานะคะ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้แล้วก็มาก้อยเอง จับไร หอมกับขัวแห้งค่ะ หอมเนาะ เสียงรถด้วยค่ะ รถสั่ง
เขาตีมือ มันเป็นสีหน้าเขา
เขายังสั่นนะ
เหนียวเหนียวจมจืดละ
เขาไหมพี่น้อง นี่นะ กินให้ครบ
พี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บ ดูนะ
บางคนมาซอยตะไคร้ใส่น้ำเด้อค่ะ ค่ะ ไม่กินโดนเนาะ
ไม่กินเมนูนี้โดนแล้วนะคะ
หอม หอม เรื่องมันผม
หอยขัว
อ้วนดีเด้หอยขัวคุณน่ะ อุ้ยไข่แตก
ปลาหมึกของเรา
หอยแซ่บ ข้าวติดมือ น้องมึง ลูกขายของค่ะ ปาดแล้ว
เหรอ มันร้อนไปกัดเลยอะ ไม่ยัง
สังเกตบ้างนะคะ สองพี่น้องกินข้าวนะผักหลายแฮง
กินข้าวกับผัก พี่น้อง ทำบักไง
กินข้าวกับหยังก็มีผัก มันซอยย่อยนะคะ หิวแล้ว ตัวมันก็กรอบๆ
ปลาหมึกทอดของเรา ตัวขาวดีบ่ขม
เราขอน้ำมันหน่อย ข้าวติดมือ กุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย แซ่บทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แห้ง แห้ง แซ่บเจีย
แซ่บพี่น้อง
ต้องพักกระโดนเนาะ เราหิวมาก ยืนสอง
มีพลังงานบางอย่าง
ใช่ มีพลังงานบางอย่าง
เย็นมาก
ไป เขาไปแล้ว ครับ
เดี๋ยวสิแซ่บ เอาอีกคำหนึ่ง เอาโซ่ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยค่ะ สองพี่น้องพาทำพากินนะคะ เพจของเฮานะคะ เฮากับอันนี้เนาะ
แล้วก็ช่องยูทูบ
ช่องยูทูบกับสองพี่น้องพาทำพากินค่ะ
แม่นค่ะ
เพจกับสองพี่น้องพาทำพากินเด้อค่ะเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินต่อ